มาในเรื่องของงานวิชาการกันบ้างนะครับนี่ไปแลกกันที่มอสุราษฎร์ธานีและได้จัดอย่างยิ่งใหญ่นะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีได้จัดกิจกรรมโครงการมหกรรมการแสดงผลงานวิจัยและนวัตกรรมโอกาสทางการวิจัยนะครับเพื่อต่อยอดสู่ตลาดแรงงานในอนาคตครับ โดยเมื่อแรกแต่ว่านะครับที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีได้จัดโครงการมหกรรมแสดงผลงานวิจัยและนวัตกรรมครั้งที่สองประจำปีนี้ขึ้นโดยมีนายบรรดาธิราชวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์สุชาดาทิพย์มนตรีครับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีครับหัวหน้าส่วนราชการผู้ประกอบการนะครับผู้บริหารการศึกษานักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกันครับ
โดยภายในงานค่ะประกอบไปด้วยพิธีเปิดค่ะมีการมอบโล่รางวัลเกียรติคุณให้กับผู้ประกอบการบริษัทต่างๆและการมอบเกียรติบัตรให้กับผู้ที่ทำคุณประโยชน์ต่อการศึกษาตลอดจนมีการนำเสนอผลงานวิจัยค่ะ Student Showcase ของนักศึกษาในคณะต่างๆให้ผู้ที่เข้าร่วมแล้วก็ผู้ประกอบการธุรกิจได้เห็นถึงศักยภาพของผลงานนักศึกษาเพื่อที่จะเป็นการสร้างโอกาสในการนำไปต่อยอดใช้ประโยชน์สู่ตลาดแรงงานในอนาคตและก็นอกจากนี้ค่ะมีการเสวนาจากศิษย์เก่าในหัวข้อ Work Life Glow ค่ะการสร้างความสมดุลระหว่างการทำงานและก็ชีวิตส่วนตัวนั่นเองค่ะ
ครับรองศาสตราจารย์สุชาดาเกกาโบการจัดงานครั้งนี้เป็นการเปิดโอกาสนะครับให้นักวิจัยนักศึกษาบุคลากรของวิทยาเขตสุราษฎร์ธานีได้พบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับกับนักวิจัยและกับผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจด้านต่างๆนะครับให้เกิดแนวคิดและการวางแผนการทำงานวิจัยที่มีคุณภาพและก็เป็นการส่งเสริมการรวมกันนะครับในการนำเสนอผลงานวิจัยและนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์รวมไปถึงการสร้างโอกาสให้ผู้ประกอบการนะครับได้เห็นศักยภาพของนักศึกษาในการออกสู่ตลาดแรงงานซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญของการผลิตบัณฑิตที่มีศักยภาพนั่นเองครับ
อืม